โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CookieRun:Tower of Adventure นะครับ ก็วันนี้เรามา อัปเดตกิจกรรมใหม่กับมาลง raid season สามนะครับผมนะฮะแล้วก็มีคุกกี้ตัวใหม่ด้วยนะครับคุกกี้แบล็คเบอร์รี่นะครับเป็น supporter นะฮะ assassin นะจ๊ะ เอ่อมัน ไม่ตรง raid boss อะครั้งนี้นะครับผมนะมันเป็นน้ำไฟแต่ตอนนั้นเป็นธาตุธาตุอะไรอะ ธาตุดินนะ เอ้ยธาตุมืดนะครับผมนะฮะ ซึ่งเห็นหลายๆคนเขาสุ่มกันไป ทำ raid champion กันนะครับผมแต่ผมต้องขอผ่านนะครับผมสำหรับ คุกกี้จะเป็นสาย support นะครับผมไม่แตะเลยนะฮะ ขนาดของผมยังไม่ปั้นเลยนะครับโอเค จริงๆวันนี้เราจะมา guide raid นะครับนะกับกิจกรรมใหม่แกนโทปี้นะครับผมนะฮะ แกนโทบี้ออกมาโจมตีนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในก่อนที่จะไปก็เหมือนเดิมฮะวันนี้เอารับเพชรก่อนนะฮะเพชรฟรีๆเราต้องรับอยู่แล้ว เอ่อ มามาเปิดสิบอันนะฮะมาดูว่าจะได้หรือเปล่า เราก็เกลือมาหลายครั้งแล้วนะครับผม แดงยังไม่ได้เลยนะครับผมผมเศร้าใจจัดดูดิ โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อ ดวงคนเรานะฮะโอเค มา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  โอ้โห ไม่ ไม่นี่ก็ ดูดิ ไม่มาเลยฮะให้ตายเหอะ เฮ้ย นี่เราเปิดทีละอันนะเนี่ย เปิดทีละหลายอันแล้วเราหัวร้อนลองเปิดทีละอันดูไง ไม่มาวะ ไม่มาเลยอะ เอาจริงวะนี่ เหมือนเดิมฮะ เกจัดโอ้โหของแดงยังไม่มาสักอันอะ โอ้โหพระเจ้า ดวงเรานี่มันทำด้วยอะไรกันเนี่ยให้ตายเหอะ โอเคนะครับผมดวงเย่จัดนะครับ งั้นก็เดี๋ยวไปสุ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปสุ่มไอ้นี่กันสักหน่อย เรามีเจ็ดสิบใบนะครับเดี๋ยวเราสุ่มกันสักหน่อย ก่อนที่จะไปลงเลทนะฮะ โอ้โหไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออกเลย โอ้โห ได้หินวิญญาณ ไม่อยากได้เท่าไหร่หรอกนะครับผมนะ โอเค เฮ้ยไม่ออกสักตัวเลยเหรอ ระดับอีพิกของเรา จะถึงเลทจริงๆบอก เฮ้ยดวงแย่อยู่ถ้าพูดกันตามตรง <laughs> ดวงก็แย่ใช้ได้อยู่เราอะ มาจีชาร์ด จีชาร์ดฮะ เออผิวเลมอน มาแรงมากเลยนะฮะช่วงนี้ ต้องบอกว่าพี่แกมาแรงมากผิวเลมอนนะครับ เพราะคนจับไปลง raid กันเยอะมาก raid แชมเปี้ยนนะครับผม โอเคแต่เรามาสุ่ม artifact กันสักหน่อย เผื่อได้ artifact ดีๆมาเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง พอ artifact เราหลอยถ้วยมากเลยฮะ และออกยากด้วยฮะ ออกยากกว่าคุกกี้มั้งเนี่ยเอาจริง artifact เนี่ย ใช่ออกยากกว่าคุกกี้อีกอะ โอ้โห ระดับ epic ไม่มาสักอันพระเจ้าไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละจังหวะนี้ มันจะแย่อะไรเบอร์นั้นนะลูกเอ้ย โอเคจัดไปอีกสักหน่อย อื้อหือ โอ้โห ดวงเรามันแย่จริงๆเลย โอเคไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปลง raid กันสักหน่อยนะครับผมโอเครับกองไป วัยรุ่นดวงแย่นะฮะของทองกว่าจะมาแต่ละทีต้องผลิตเอาเองนะครับผม ไปฮะเป็นน้ำลมนะครับเราก็จะใช้น้องคิมโซดานะครับผมนะฮะ ไปฮะ คิมโซดาที่ไม่ได้ห้าดาวสักทีนะฮะ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ถึงห้าดาวสักที มา เอาสักหน่อยฮะเอาสักหน่อย raid ครั้งนี้รู้สึก ตีไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> นะฮะ มันก็เป็น raid น้ำอยู่ทำไมเราตีไม่ค่อยเข้า damage เราก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ มา คิโมมาอีกแล้วเลยลูก จริงๆตัว sup ไม่ต้องมาก็ได้นะ เราต้องการ damage แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหผมลืม pattern แล้วไม่ได้เจอมานาน เอาจริงก็ลืม pattern แล้วฮะ อ่า พอเล่นตัวตีไกลบ่อยๆแล้วกลับมาเล่นตัวตีใกล้แปลกๆเหมือนกันนะ ไปเล่นกระหล่ำปมกับไอ้ ผิวเลมอนกลับมาเล่นตัวนี้ก็ ดูลำบากเหมือนกัน พอตีแต่ไกลๆมาตีใกล้ๆรู้สึกหลบหลบไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วอะ เออแกนโทบี้ไหนวะทำไมมันไม่ออกมาวะ ลืมบอกเลย ชวบชวบ ชุบ นี่ไงแกนโทบี้มันจะโผล่มาเห็นไหมเป็นลูกไฟนะมันก็จะพุ่งมาใส่เราชวบแล้วมันก็จะระเบิดตุ้ม เราสามารถหลบได้นะ มันจะระเบิดประมาณสองครั้งนะครับผม เราก็หลบเอานะฮะหลบง่ายนะ ถือว่า เอ่อครั้งนี้ง่ายมากนะเพราะแกนโทบี้ออกมาระเบิดคือมันหลบง่ายมาก แต่ปัญหาคือทีมเลยฮะตอนนี้ ชิบหาย ชอบเน็ตหลุดกันจังเลยลูกเอ้ย มาแล้วแกนโทปี้โผล่มาอีกแล้ว โอ้โห ผมรู้สึกว่า raid นี้ผมใช้เวลานานมากเลย ใครที่ไม่อยากเสียเวลาผมก็แนะนำเป็น เอ่อ ระดับสี่นะ เพราะระดับห้าก็ไม่ต่างกันหรอกครับระดับสี่นะครับผมนะ pattern บอสก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ pattern บอสเหมือนเดิมกับครั้งก่อนเลย แค่มีแกนโทปี้อัปเดตมานะครับผม แต่ก่อนเป็นพายุเนาะในซีซั่นที่หนึ่ง ตอนนี้เป็นซีซั่นสามแล้วเป็นแกนโทปี้นะครับ โอ้โห damage ตีไม่ค่อยเข้าเลยเรา ลำบากจัด ลำบากจัดจริงๆเลย ปั้นข้าวไรมายิงดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีใครตีกล้วยเลย เอ้าแล้วยืนนิ่งอีกแล้วเพื่อนเรา ผมละท้อกับเพื่อนยืนนิ่งมากเลย ตายไหมเนี่ย ไม่น่านะเนี่ย เลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย ตีกันมาขนาดนี้ ไม่ก็จะบอกว่า damage เราเบา เราก็ไม่เบาหรอก ก็เอาเรื่องเท่าประมาณแล้วแหละ แต่คีโมไมมันไร้ประโยชน์มากเลยอ่ะ ไม่ต้องมาก็ได้ เอาซับบัฟมาดีกว่า ซับฮิวเลือดไม่ ทีไม่ต้องการเท่าไหร่อะ โดนบูลลี่มากเลย <laughs> มันจะว่าไงเดี๋ยวมันเพิ่มแค่เลือดอะเนาะ มันไม่ buff damage ไม่ buff อะไรเลยอะ เขาก็เลยมองว่ามันค่อนข้างไร้ค่านะครับผม โอเค ผ่านเรียบร้อยฮะ ได้ได้นะ เพราะเรารู้ pattern กันอยู่แล้ว แต่แกนโทปี้มันจะพุ่งใส่เราระเบิดครั้งหนึ่ง แล้วก็พุ่งใส่เราอีกระเบิดเป็นครั้งที่สอง เราสามารถหลบได้อย่างง่ายได้นะครับ มาเลยลูก นี่เป็นไง วู้ฮู้ ต้องมาแล้วแหละ มาช่วยเชยเราหน่อย ของแดงสักอันไปลูก โห ดูดิ ดูดิ เป็นไงเรา ได้กล่องสุ่มก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของนะ ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ ให้ตาย เอ้ย อีเวนต์ อีเวนต์มา อีเวนต์มานะครับผม ได้จากตรงนี้ด้วยแฮะ โอเค เรามาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนนะครับผมนะฮะ ก่อนที่จะไป เอ่อ มีกิจกรรมใหม่มาสองอันนะฮะ ลูกอมจงกิ้งไปนะ ก็เล่นให้ได้สองล้านห้าเพื่อรับตั๋วนะครับนะ ไม่ยากนะอันนี้ กับกิจกรรมล็อกอินนะครับผมได้เพชรไปชิวๆครับผมนะ เท่าไหร่นี่เรารวมสอง สามพัน สี่พัน ประมาณสี่ห้าพันนะครับผมนะ ง่ายมากเข้ามารับกันนะครับ โอเค แต่เราไปเล่นอีเวนต์นี้ให้ดูนะฮะ เราจะใส่ไปเป็นเหล่ามหาเทพของเรานะฮะ มีแต่สี่ดาวทั้งนั้นเลย <laughs> ดวงเนาะดวง โอเค ไป ไม่ยากหรอกนะเอาจริงๆ ครั้งก่อนมันก็มาให้เราเหมือนเป็นกิจกรรมแจกของนะฮะ มันเป็นกิจกรรมแจกของชิวๆ เฮ้ย อะไรวะ ให้เราหลบอย่างเดียว ไม่แน่ใจน่าใช่ อ๋อ คือล่อให้ตกหลุม โอเค ยิ่งล่อให้ตกหลุมเร็วก็ ยิ่งจะได้แต้มเยอะนะครับผมนะฮะ แล้วก็ผีเสื้อ ไม่ใช่ผีเสื้อค้างคาว ไอ้บ้า ตีครั้งเดียว ร่วงนะครับผมนะ ส่วนไอ้ลูกกิ้งก็ล่อให้มันตกหลุมไปนะครับผม เออ ชิวๆ ชิวๆ ไม่ยากหรอกผมว่า ถ้าตีครั้งเดียวร่วงแบบนี้ไม่ยาก ไม่น่ายากฮะ ปัญหาคือไอ้ตัวกิ้งกิ้งนะฮะ เอ้ย มันไม่กิ้งใส่เราอะ โอเค เอ้ย ไม่ลง ไม่ลงหลุมทั้งนั้น บ๊ายบายเอ้ย โอเค ลงหลุมไป เป็นคะแนนโบนัสนั้นลงหลุมเนี่ย สองสามนาที ไม่น่ายากนะ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว แค่เราจะทำสถิติเพื่อรับรางวัลเพิ่มหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ต้องจัดการมันแน่ มาเลย มาเลยหนูๆ ช่วยช่วยไม่ยาก ไม่ยาก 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 ไม่ยากเย็นนัก A บวกแล้ว ต่อไปคือระดับ S มาเลย ช่วยเรียบร้อย ตกลงไป มันช่าง easy ซะเหลือเกิน เฮ้ย มันต้องได้ S บวกนี้อ่ะ ถึงจะได้ของครบนะฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีกล่องวะ เล็งแล้วสี่ เล็งแล้วสี่ โอเค ลงไป เรียบร้อย เฮ้ย เหลือหนึ่งนาที เหลือหนึ่งนาที โอเค ระดับ S บวก ระดับ S บวกต้องมาแล้ว ลงไป ลงไป สวย เออ มันดูดเรา มันดูดเรา เฮ้ย มันหลายใช่ปะ มา เดี๋ยวเจออันติผมก็ล่วงหมดอ่ะ เยอะก็มาเถอะ เออ มันก็เยอะจริง เยอะจริง เยอะจัง เยอะจริง เยอะจังฮะ เยอะจริง เยอะจัง จริงๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่ใช่ปัญหาของเราหรอก โจมตีไม่ได้ด้วยตัวนี้ จัดการบอสดีกว่ามาผิวเลมอนลูกชู ต้องให้ผิวเลมอนเรามาจัดการอีกแล้วเฮ้ยเหลือเก้าวินาทีจะวิ่งกิ้งไปไหนเนี่ย เอาเฮ้ย เลิกกิ้งสักทีดิ เอาไอ้ฮาโอ้เกือบไม่ได้ ผมหมดเวลาพอดีเลยโอ้เกือบไม่ได้หมดแต่เล่นนะฮะไอ้บายเอ้ย สถิติโคตรแย่เลยฮะ โอเคนะฮะ ก็รับของไป เอาได้โกเจ็ดแสนเลยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ อีกสิบสองครั้งเราได้การันตีไปไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้มันจบๆไป โอ้โหจบที่การันตีจริงดิ อีกสองครั้งการันตีอ่ะ โอ้โห ครั้งร้อยครั้งอ่ะได้อันเดียวอ่ะพระเจ้า ดวงเรามันดีขนาดนั้นเชีย Dark Choco โอเคสวยอยู่ เพราะ Dark Choco ผมก็ปั้นนะปั้นขลำปมแล้วก็ปั้น Dark Choco ด้วยนะฮะเพราะได้อาวุธทองผมแล้วก็เลยต้องปั้นนะครับ นั่นแหละนะฮะ โอเควันนี้ก็ อัปเดตกิจกรรมเท่านี้นะครับตัวใหม่เราคงไม่ได้เอานะครับนะ เพราะต้องข้ามไปก่อนนะรอตัวต่อไป ผมไม่ชอบตัว supporter เท่าไหร่ถึงมันจะ ดู skill แล้วมันก็ไม่ใช่ ซับเลือดเลยซะทีเดียวนะก็ดีอยู่ แต่เราไม่ชอบซับเท่าไหร่นะฮะเราต้อง damage ตึงๆเท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดติดตาม ไปด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย